ท่านประโยชขาวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็คงมาพูดกันถึงเรื่องปฏิเวตาของท่านผู้เฒ่าสำหรับตอนระยะหลังคือตั้งแต่คัดเศษท1สิบเอ็ดเป็นต้นมาอมอยาเจท่านทั้งหลายสนใจให้มากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการบวชของเรา โดยที่เราใช้ขับศัพท์ว่านิพานะสสะสชิกริยายะเอตังกาสาวังขเหตวาจึงแปลเป็นใจความว่าเรารับข้ากาสาวพัฒเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพานจุดนี้เป็นจุดที่มีความสําคัญที่สุดและก็เป็นความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> เราพระพุทธเจ้าไม่ต้องการให้เราเวียนไหวตายเกิดในวัฏฏะสงสารความจริงปฏิปทาตอนต้นก็มีความหมายแต่ว่าความหมายยังอยู่ในการที่เรียกว่าเราต้องการให้พ้นจากอบายภูมิในเมื่อเราพ้นจากอบายภูมิคือพ้นจากการเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสตดรันถ้ายังต้องเกิดเป็นคน ก็ยังต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างนี้นั้นฉะนั้นจุดปฏิปทาของท่านบูเท่าตอนนี้เป็นปฏิปทาที่พ้นทุกข์ขอท่านทั้งหลายจะพยายามสนใจให้มากเปิดรับฟังให้มากฟังไปแล้วก็คิดด้วยต่อจากนี้ไปอาจจะพูดช้าไปนิดหนึ่งคำว่าช้าไม่ได้หมายถึงคำพูดแต่ละตอน ถ้าตอบเพราะว่าท่านผู้เท่าท่านบันทึกของท่านไว้รู้สึกว่าสั้นมากเพราะว่าเป็นการบันทึกยอ่อถ้าตอนไหนที่ผม,มพอจะมีความรู้แทรกลงไปได้ผมก็จะแทรกเพื่อความเข้าใจของท่านขอเล่าเรื่องราวของท่านต่อไปแท่งกล่าวว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันท่านเดินจงกรม เวลาเย็นใกล้เมนนี่ฟังให้ดีนะฟังแล้วก็ดูไว้ด้วยว่าท่านทำที่ไหนเวลาเท่าไรจะเห็นว่าเวลาของท่านไม่มีเวลาท่านเร่งรัดจริงๆเวลาว่ากระท่านบอกว่าในก่อนจากวันนี้ไปสามวันท่านจังกรมเวลาเย็นใกล้เมนได้ทราบใครว่า วันจากนี้ไปบวันจากนี้จะได้อนาคามียนี่ต้องเขียนยังไงเนี่ยมาวันจากนี้อ๋อเอางี้ผมอ่านไม่ค่อยชัดว่าในวันก่อนจากวันนี้สามวันจงกรมในเวในเวลายังใกล้เมรได้ทราบว่าอีกสามวันจากนี้จะได้พระอนาคามี ท่านตั้งเขียนว่าวันนี้ตอนเช้าท่านว่าจะได้อย่างชช่อีกสิบวันเป็นวันเดียวกันนั้นในตอนเช้าท่านเจริญพระกรรมฐานก็มีท่านเห็นฉับพรางสีรัศมีหบรการพวยพุ่งลมาม่อนท่านเห็นครบเห็นรัศมีหบรการในท่านเห็นครบเพราะอะไรเพราะว่าท่านติดในพุทธาพุทธานุสติกรรมฐาน คนใดที่ติดในพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุโทโธแลวสัมมาระหังอย่างนี้เป็นต้นเรานึกถึงพระพุทธเจ้ากันปกติอย่างนี้เรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานในเมื่อจิตยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ถ้าอะไรจะมีขึ้นก็มีจากพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านทรงตัดไว้แล้วว่าอน,นันทาดูก่อนอน,นุน บุคคลใดเกิดมาในชาตินี้ท่านในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่แม้เขาผู้นั้นจะเกาะชายสังคติของตถาคตไว้ก็ตามแต่ว่าท่านผู้นั้นไม่เคยเจริญพุทธานุสติกรรมฐานผู้นั้นก็ชื่อว่าไม่เคยเห็นตถาคตถ้าบุคคลผูดด้ใดเกิดมาทันในสมัยที่ตถาคตมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือว่าตถาคตนี้ผ่านไปแล้วก็ดีท่านผู้นั้นเจริญพุทธานุสติอยู่ตามปกติชื่อว่าผู้นั้นเกาะชายชังคติของตถาคตอยู่สำหรับท่านผู้เท่าในตามประวัติเดิมของท่านท่านก็ติดอยู่ในพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์โดยมีความรู้สึกว่าพระพุทธศาสนามาจากพระพุทธเจ้า ปรียบเปรียบพระพุทธเจ้ากับรถไฟก็เหมือนกับหัวจักรใหญ่พระพุทธเจ้าเหมือนกับตัวรถจักรพระอาริยะสาวกทหลายเหมือนกับรถโบกี้หรือว่าตู้ที่ถูกลากไฟฉะนั้นท่านจะจับท่านก็จ,จับรถจักรยังไงยังไงรถจักรจะมีกําลังใหญ่ตู้ที่ลากตามไปจะหลุดที่ไหนก็ช่างแต่รถจักรก็ไปได้ ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ชั้นใดท่านก็ตั้งใจจับพุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์คือไม่ยอมละทิ้งพระพุทธเจ้าตามประวัติอีกตอนหนึ่งท่านเขียงท่านไว้ว่าเวลาที่ท่านเข้าสมาบัติครั้งใดท่านต้องไปนวสการพระพุทธเจ้าก่อนนี่เราคุยกันเฉพาะนักศึกษาร่วมสำนักแต่ท่านศึกษาแบบอื่นท่านไม่เคยทำก็เป็นเรื่องของท่าน นี่เราเอาเรื่องของท่านที่ปฏิบัติได้มาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าใครสงสัยก็ควรจะปฏิบัติให้ได้ถึงมโนมยิธิเลือพิญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งควรจะเป็นอภิญญาเพราะาท่านพู้นี้เป็นพระทรงอภิญญาถ้าท่านได้อภิญญาเราไม่ได้อภิญญามันก็เถียงกันเหมือนกับคนเขาเคยไปเทศอเมริกาเห็นเด็กร้อยชั้นเศษกลับมาประเทศไทย มาเล่าคนไทยฟังแต่คนไทยที่ไม่เคยเห็นตึกขนาดนั้นก็จะหาว่าคนนั้นบ้าๆบอๆแต่ครไม่เห็นจริงเข้าก็กลายเป็นคนบ้าตามคนนั้นไปด้วยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะไม่เห็นจริงๆข้อน,นี้เป็นมาชั้นใดแม้ว่าปฏิปทาของท่านผู้เท่าก็เช่นเดียวกันก็เป็นเช่นนั้นคุยกันต่อไปไม่ได้คุย เอาเรื่องท่านมาอ่านแล้พวพมก็แวะเสนหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องธรรมดาวิภาควิจารณ์ท่านบอกว่าวันนี้ตอนเช้าท่านองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจะได้อย่างช้าอีกสิบ,บันอย่างช้านะแต่ว่าตอนเย็นเห็นองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงตรัสว่า อีกสามวันจากนี้ไปจะได้นาคามีถ้าจะไม่ดีว่าสรรพสดาละเอียดก็คือพระสกิทาคามีต่อจากนั้นท่าเขียนต่อไปว่าแต่ว่าพระองค์มีพระพุทธโอวาทนี้เคยให้ไว้ว่าการบรรลุนั้นใครจะกำหนดแน่นอนไม่ได้สุดแล้วแต่การปฏิบัติ วันนี้ได้ไปที่เมนอีกได้จงครมแล้วก็ทำจิตในวิปัสสนาวันนั้นปปลกฏว่าฝนตกหนักกลับราติแล้วฝนตกหนักจิตสบายมากอากาศมันเย็นเกิดความชุ่มชันทำทั้งร่างกายทำให้ใจไปปกติ เมื่อจิตสบายมากสมาธิมันก็ทรงตัวและคนที่จะเข้าไปยุ่งเวลาที่เดินจงกรมน่ะก็ไม่แน่นักในสถานที่นั้นเขามีการปฏิบัติกรรมฐา,านกันแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบใหม่เจ้าสำนักบอกว่าเป็นแบบเบสิกเนั้นเมื่อใดเมื่อท่านทําตามสายวิสุทธิมรรคจึงไม่ลงกับสำนักนั้นคําว่าไม่ลงหมายความจะขอสำนักเขาไม่ชอบ ก็หาว่าเป็นเต่าพันล้านปีถ้าเป็นเทนสองบาทเขาว่าเทนสองบาทนี่มีเรื่องอยู่ว่าสมัยหนึ่งพราจารย์ท่านมีบาทร้าวอยู่หน่อยหนึ่งมันเป็นรูเล็กๆตามพระวินัยว่าถ้าเป็นรูจนนิ้วลอดได้แล้วก็ให้เปลี่ยนบาทใหม่ได้เวลาใช้ข้าวเสร็จร้างบาทท่านเช็ดบาทเสร็จท่านก็ส่อง ส้องดูว่ารูมันโตขนาดไหนจะเปลี่ยนได้แล้วได้ยังบรรดารูกสิษย์ที่อาจารย์ส่องแบบนั้นก็ไม่รู้ท่านส่องอะไรไม่ได้ถามท่านพ็เช็ดบาดแล้วก็ส่องเหมือนกันส่องตามท่านแต่ว่าบ่ายข้างต้นไม่มีรูก็เป็นอันว่าส่องแบบงงๆเขาหาว่าท่านบูเท่านี่เป็นเทนสองบาดเดือเต่าพันล้านปีบ้างไม่ทําตามเขา แล่ท่านก็ไม่มีความรู้สึกอะไรก็มีความรู้สึกสงสารคนพวกนั้นว่าปฏิปทานนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้คนบรรลุอรหันต์มามนับไม่ถ้วนทําไมทีต้องมาแก้ไขกันใหม่แล้วบุคคลที่เป็นต้นแห่งการแก้ไขบุคคลนั้นเป็นพระพุทธเจ้าแล้วหรือยังถ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ควรจะยอมรับนับถือ ถ้ายังไม่เป็นพระพุทธเจ้าก็คนยจะเว้นไม่ก่อนแต่ก็เป็นเรื่องของจิตใจเพราะว่าสมัยพระพุทธเจ้าเองก็มีท่านสันชัยบดิภาชกแล้วก็มีคณาจารย์มากที่ไม่ยอมเห็นด้วยเป็นนันว่าคุยกุยท่านต่อไปท่านบอกว่ากลับมากุติแล้วเข้าอภิญญาพระสมาบัติ ได้เห็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันต์มากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โอววาดว่าขณะนี้เธอถึงอนาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาสิบเก้านกาสามนาทีแลวก็เป็นอนวุวาในช่วงที่ท่านกำลังเดินจงกรมอยู่นั่นเอง อารมณ์ก็เข้าถึงอนาคามีผลท่านวิจาร์จิตของท่านว่าความจริงหลายวันมาแล้วอารมณ์เรื่องจาก,กามาราคาก็ดีปฏิฆาก็ดีมันมีความสบายเรื่องกามราคาเน่ยมีมาเสนอทุกวันสาวสวยรวยทรัพย์มีความรู้ดี เมื่อพูดประจอวบแจ๋าจาบางคนก็บอกว่าฉันไม่เชื่อลงหน้าแล้วถามว่าทําไมท่านวอาอย่างนั้นก็บอกว่าเห็นทีท่าทำท่าคิดว่าจะแต่งงานด้วยไปไปมาก็ทำเฉยเสียท่านก็หนิ่งและเธอพู้นั้นก็ไม่ละความพยายามเป็นเด็กๆอายุสิบเจ็ดสิบแปดท่านบอกว่าอายุท่านตั้งสี่สิบเจ็ดปีแล้วสี่สิบเจ็ดปีกว่า ไอ้47ี่สิบเจ็ดมันเป็นปีโกงแต่จริงๆแล้วเกิดจะปาไปห้าสิบละมั้งขอยาห้าสิบเศร็แต่หน้าตาของท่านท่านบอกว่าลักษณะมันไม่บอกว่าเป็นคนอายุห้าสิบเพราะใจมีความสุขมาตั้งแต่ต้นจิตมันก็ร่างกายมันก็เสื่อมรามน้อยลงไปนั่นเด็กๆประเภทนี้ท่านคิดว่าไม่ใช่เขาชั่วมันเป็นเรื่องของมาน กิเลสมันดนใจเด็กแล้วก็สำหรับปฏิฆะก็ไม่ต้องพูดมีทุกวันทั้งวันเพราะว่าสำนักนั้นเป็นสำนักเบสิกรา,า้ว่านั่งด่านั่งว่าน,าาน,านาั่งเคานั่งนั่งแค้นั่งกระทบกระเทียบจะพูดอะไรกันก็ตามจะต้องยันมาหาทางท่านอยู่เสมอท่านก็บอกว่าคำพูดของท่านท่านใช้กำแพงกั้นไว้ ว่าให้หล่นอยู่ใกล้ๆกุฏิของท่านไม่ถึงท่านหรือท่านไม่สนใจนั่นเองทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงที่เขาถือว่าเป็นคนใหญ่เป็นคนสําคัญปฏิบัติหนักเข้ากุฏแม้เวลาเข้ากุฏแลว้วเวลาจะออกมาอยู่ในกุฏหเนื่องจากเวลาเข้ากุฏเจริญสมณธรรมต้องมีคนส่งข้าวส่งปลากินข้าวกินปลาต้องมีคนประเคนมีท่าทางสงบเรียบร้อย แต่พอออกมาแล้วแม่พูดเสียดสีหน้าฟังเป็นอันว่าทุกวาระที่ประธานหน้ากันต้องยินยินเสียงท่านผูนี้เสียดสยีตลอดเวลาแม้แต่คณะอาจารย์ใหญ่ผู้นำก็เช่นเดียวกันใครจะไปใครจะมาก็ตามจะต้องเสียดสีมาถึงท่านบอกท่านมีความรู้ว่าเขาว่าท่านแต่รมจิตตอนนั้นเป็นในเพยงว่าเขาว่าขันห้าเท่านั้น มันไม่ถึงใจของท่านท่านก็บอกให้มันหล่นไว้ข้างๆกุฏิแต้ไม่เช่นนั้นต่อมาท่านบอกถ้าไม่รับเลยหล่นใก,กล้ๆกับไม่เอาลอยไว้ที่ปากของเขามันออกจากปากความไม่ได้มันก็ไหลเข้าอยู่ในใจของเขาเองใจของท่านสบายการมรำกามราคะก็ไม่กินใจนี่หนูทั้งหลายที่เข้ามาเห็นเป็นซากศพ ว่าท่าที่ปฏิบัติมามาเสียดสีใจก็มัมีสภาพกลายเป็นมนว่าลมที่ผ่านไปเบื้องสูงไม่กระทบกายนั่นเองมันผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีไม่สัมผัสจิตท่านได้ท่านปฏิบัติตามโอวาทขององค์สมเด็จพระจอมไตรได้ดี แล้วก็โอว้วาที่องค์สมเด็จพระจันทศรีสั่งพระโมคามาโมคัลลานะมาสอนท่านปฏิบัติได้ดีนี่ผมว่าท่านดีนะแต่ว่าในนังสือของท่านท่านประนามตัวท่านเสมอท่านไม่ใช้คําว่าดีท่านสงสัยตัวเองเสมอหลังจากนั้นไปเมื่อรับคําพยายกรณ์ว่าเธอได้อนาคามีผลแล้ว ตั้งแต่เวลา19นาฬิกา3นาทีของวันนี้พระเดชรงทรงประธานโอวาทต่อไปว่าให้ดำเนินต่อไปอย่ายับยังอย่าหยุดอยู่แค่นี้จงอย่าคิดว่าอนาคามีผลเราตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ปณิพานได้นั่นถือว่ากิจมันยังไม่เสร็จ มีภาระที่จะต้องทําถ้าชีวิตยังทรงตัวต่อไปก็ทํำให้เสร็จไปเลยจะต้องไม่ต้องทําต่อไปอีกท่านบอกควรทำวิปัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมรรคผลเพื่องสูงคำว่าวิปัสสนาให้ละเอียดนี่ผมไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงมันเป็นอารมณ์ของกําลังที่เจริญกรรมาฐานจริงๆยาก คงเคยถามพรอมอะมาหลายองค์แล้วท่านก็นเลยไม่อธิบายมันเป็นการท่านก็บอกว่ายากคําวาปัสนาละเอียดแจพูดให้มาละเอียดจานั้นไม่มีแล้วพูดไม่ออกแต่ความรู้สึกมันมีฉะนั้นถอยหลังเข้าไปท่านรับท่านพูดฟังมาแล้วในถ้อยคําที่พระโมคคัลลาสอนท่านเอาจุดนั้นไม่คิดไว้เสมอหรือว่าจะหันเข้าไปดูในมหาปติปทานาสสตรก็ไม่ต่างกัน ความจริงท่านสอนนี่ในกรรมฐา,านสี่สิบกนดีมหาปฏิปทานาสุขตีหรือที่ท่านมาสอนท่านผู้เท่าก็ดีก็เอาสิ่งนั้นมาใช้เอามาสอนถ้าพวกเราเป็นคนที่มีความไม่ประมาทสนใจจริงๆผมว่าบรรลุอลหรหันต์ไปไหลายองค์แล้วนี่ถ้าผมว่าท่านแบบนั้นผมก็ต้องมานั่งดูตัวผมว่าเวลานี้ผมเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังนี่สิ มันสงสัยถ้าผมพูดให้ท่านฟังท่านเป็นอรหันได้ถ้าผมจะไม่เป็นอรหันแต่ตัวอย่างก็มีเยอะไปอย่างท่านพระจักกุมาลท่านเป็นอรหันสุขาวิปัสสโกแต่ท่านก็สอนลูกศิษย์ของท่านให้เป็นปฏิสมิทายานตอนนี้ถ้าหาว่าท่านแปลกใจก็ไม่ควรแปลกเพราะว่าลูกศิษย์ทั้งหลายเหล่านั้นจเจริญกรรมฐา,านได้สมาบัติแปดหมด ส่วนความเวอรหันขั้นทรงตัวคือมาตรฐานจริงๆก็คือสุขวิปัสสโกสำหรับเทวีโชชลาพิญโยปฏิสัมพิทัปโตนั่นเนื่องในกีฬาสมาธิเหมือนกับนักเรียนที่สนใจใน,นหลักสูตรการเรียนกับนักเรียนที่สนใจในหลักสูตรการเรียนด้วยสนใจในกีฬาด้วยเขาได้ผลสองอย่าง ที่สนใจในหลักสูตรการเรียนจริงๆก็ได้แต่ชันขึ้นมาแต่กีฬาไม่เก่งก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรความรู้เก่งวิียาลาม่เก่งไม่เป็นไรทํางานได้ถ้ากีฬาเก่งอย่างเดียวความรู้ไม่เก่งความสามารถไม่เก่งทํางานที่ไหนเขาก็ไล่ไปอันนี้เราคุยกันช้าๆนะท่านก็บอกว่าทําไม้ท่านสั่งไว้ทำวิปัสสนาญาณให้ละเอียดเพื่อมรุมารคผล นี่การสำเร็จนั้นใครจะพยากรณ์ไม่ได้ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรรคผลในโดยฉับพลันนี่พระพูดมาสมาวังขอย้อนอิริทท่านบอกว่าขณะนี้ถึงอน,นาคามีผลแล้วตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกาสามสบเก้านาิกสามนาทีและได้ประทานอวาาต่อไปว่าให้ดำเนินต่อไป ทำวิบัสสนาให้ละเอียดต่อไปเพื่อมักผลถ้าสำหรับการสำเร็จนั้นใครจะพยายกรไม่ได้ถ้าทำถูกอาจจะบรรลุมรผลได้โดยฉับพลันมาตอนนี้ท่านบอกว่าท่านเริ่มสงสัยตัวเองพวกท่านหลายรับฟังแล้วก็ดูปฏิปัทาของท่านด้วยนะ ผมพูดยกย่องท่านแต่ตัวท่านมาไม่ได้ยกย่ตัวย่องไม่ยกย่องตัวท่านเองเลยท่านว่ายัางไงเราก็เริ่มสงสัยตัวเองว่าภาพที่เห็นนั้นก็ดีรังรัตสัพันนราสีรัศมีบุปการที่เห็นก็ดีเสียงที่ได้สนับเป็นบระพุธดีกาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี นี่เป็นความจริงหรือว่าอารมณ์จิตของเราจะเลื่อนลอยไปมันจะเกิดอุป,ปาทานจำให้ดีนะนี่นาาท่านักษาถ้อยคำอัตนาโจทยตันนังไม่ได้อย่างจริงใจไม่ยอมเชื่อตัวเองง่ายจึงได้เข้าสมาธิคือเข้าพิญญาพราสมาบัติถามท่านมหาโมคคลานะท่านมหาโมคคลานะก็ตอบว่านี่เธอ สีเอ๊สัพพนรางสีที่เห็นนั่นก็ดีพระรูปพระโฉมระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีเสียงที่เส้นเด้นสดับมันแล้วก็ดีไม่ใช่อารมณ์เรื่อนลอยไม่ใช่ความฝันนี่เธอได้บรรลุจริงๆเธอนี่ขี้สงสยัยจริงๆในบันทึกของท่านได้เรียนตอบว่าไม่ใช่สงสยัย ตอนนี้ก็เพราะว่าสมเด็จพระจอมไตรได้ทรงแต่ัสิว่าจงพยายามกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอถ้าคืนหลงเชื่อง,ง่ายๆก็ตั้งแต่สมัยสกิทาอ่าได้ตั้งแต่สมัยได้พระโสดาบันซึ่งภาพคนสองคน,สนแสดงในคราวนั้นบอกว่าเวลานี้เราเสียท่าพราะหนต์เสร็จแล้วเจ,เจอเจอพระอรหนา์เล่นง,งานเสร็จแล้ว ที่ส่งมีดให้เล่มหนึ่งแล้วเขาถือเล่มหนึ่งให้ลุกเข้าไปฟันกันเวลานั้นเมื่อมาบอกเขาบอกว่าไม่สู้เขาบอกว่าเวลานี้เราโดนพระอรหันไล่งานเขาแล้วตอนนั้นท่านหลงจิตคิดว่าเป็นพระอรหันก็จะยับยั้งตัวเมฆแค่นั้นความดีจะเข้าไม่ถึงอาศัยที่กับผมไม่ไว้ใจตนเองอย่างนี้น่ยเขารับจึงไม่ยอมเชื่อใจกับตนเองพระมาหามุคลาท่านก็ยิ้ม ก็ดีแล้วถูกแล้วนิสสัมมะกระนังเสยอยู่แต่ว่าอย่างนั้นคข่ควรสชก่อนแล้วต้องทําดีกว่านี่เราก็ต้องคข้ควรใชก่อนแล้วจึงเชื่อดีกว่าเธอทําถูกแล้วทําไปมีอะไรสงสัยถามฉันได้ฉันพร้อมที่จะบอกให้เพราะว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายการงานนี้ให้ฉันกับท่านมหากจจยนะมาควบคุมเธอ เว็าอันบอกว่าท่านบอกไม่ฝันท่านได้บรรลุจริงๆตอนนั้นท่านกล่าวันทึกว่าท่านถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าพระอรหันต์นีหนีภยัยไหมสมเด็จพระจอมไตรมีพระพุทธดีกาตรัสว่าเมื่อควรจะหลบก,ก็หลบเมื่อหลบไม่ทันก็ไม่สูก้การจเจริญอภิญญา พระสมาบัติจงทำให้มากเพราะเป็นกำลังสำคัญตอนนี้บรรดาท่านนนั้หลายฟังแล้วก็อย่าท้อใจว่าการพิจรพารณาปิญญาพระสมาบัตินี่หากว่าท่านไม่ได้พิญญาพระสมาบัติก็ใช้อารมณ์จิตที่เป็นสมาธิให้มากอารมณ์ใดก็ตามผมสอนไปหลายแบบเร้มาานสี่สิบแบบ มหาปฏิปทานสูตรแล้วก็มโนโมยิทธิแบบใดแบบหนึ่งที่อารมณ์จิตของท่านทรงดีเลือกเอาตามชอบใจอย่าฟังเสียงผมผมไม่จะพูดว่าอะไรของผมดีก็เป็นเรื่องของของผมท่านพอใจจุดไหนจุดไหนที่เป็นกำลังใหญ่สำหรับท่านเข้าง่ายทรงง่าย ตรงได้นานทำอย่างนั้นตามอธิยาสัยของท่านไม่จำเป็นต้องบอกว่าผมว่าควรจะว่าอย่างนี้คุณจะว่าอย่างนั้นผมไม่บังคับท่านขอให้ท่านทำให้ได้คือจิตป้างจากสามารถจิตพ้นจากอำนาจคนนิวรณ์ได้ผมพอใจทุกอย่างนั่นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งถ้าจิตของท่านหลายพอใจสาพอใจใน กรรมฐานกองใดกองหนึ่งที่สามารถสังหารนิวรณ์ได้สังหารสังโยชน์ได้ผมพอใจทั้งหมดเพราะบนที่ว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตทุกคํามีผลทั้งนั้นต่อไปเร่งกล่าวว่าวันนี้ตอนเช้าเห็นไหมไม่มีเวลาเบ่นของท่านเลยวันนี้ตอนเช้าได้เขา้าพิญญาพระสมมาบัติหนะัก ได้ผลเป็นพิเศษเวลาค่ำเองกายลงนอนเจริญวิปัสนาญาณต่ออย่าลืมนะไม่ใช่สันว่างแขกมีเป็นประจำวันแขกประจำวันก็รุ่นแล้วแต่เป็นแขกสาวมากกว่าแขกแก่นั่นก็แขกอีกพวกหนึ่งก็คือแขกศัตรูแขกปฏิปักษ์ที่ไม่ปฏิบัติปฏ,ตปฏิปทาไม่เหมือนกัน เขาก็เคี่ยวเข็นให้ทําตามเขาท่านก็เฉยถ้ายังงั้นก็ดีอารมณ์ของท่านไม่ยอมทิ้งอภิญญาพระสมาบัตินับตั้งแ,แต่ตื่นขึ้นมาจนกว่าจะหลับใหม่ทรงไม่ต่างกำลังที่จะพึงใช้ได้ถ้าคุยกันก็อุปจาระสมาธิหรือปฐมชานถ้าไม่คุยกับใครก็นอนแหละสมาบัติสีและสมาบัติแปด ส่วนใหญ่จะไปนั่งอยู่ที่สมาบัติแปดแต่ย้อนมาไปอยู่สมาบัติแปดจนอิ่มแล้วเข้ามาอยู่สมาบัติสี่แต่กล่าวว่าเจริญเมื่อตอนเช้าวันนี้นะเข้าสมาวิญญาพระสมาบัติได้ผลป็นพิเศษเวลาคํำเอ็นตัวเจริญวิปัสนาต่อได้พบพระใหญ่ท่านยิม้มคำว่าพระใหญ่นี้ก็คงจะเป็นพระพุทธเจ้า คือมีพระรูประปโชมใหญ่มากอรบรรดาทานาหลายพูดต่อไปไม่ได้เใช่แล้วนะครับต้องย้อนกันใหม่เใช่แล้วในวันหน้าตอนเทพเทพดันนางทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลาหมดเสร็จแล้วตอนนี้ไปก็ขอท่านประโยคาววจรทางหลายทรงกำลังใจตามอัิยาศัยของท่านเท่าที่ท่านเห็นว่าอะไรจะดีที่สุด และอยู่ในอิยาบททั้งสี่อย่างใดอย่างหนึ่งนั่งนอนยืนเดินก็ได้ตามอัิยาสายัยจนกว่าเห็นจนกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นควรที่ท่านจะพักท่อย่าลืมเวลาพักนอนก็จเจริญไปด้วยให้หลับไปสวัสดี